กดปุ่ม On เปิดการทำงานพร้อมกันทั้งสี่หลอด กดปุ่ม Off ปิดการทำงานพร้อมกันทั้งสี่หลอด กดปุ่ม A B C และ D เปิดการทำงานทีละหลอดแยกอิสระกันนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานสวิตช์รีโมทไร้สายเปิดปิดหลอดไฟ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สวิตช์รีโมทไร้สาย และหลอดไฟ ต่อไปเรามาดูจุดต่อใช้งานของสวิตช์รีโมทไร้สายกันนะครับ ตัวสวิตช์รีโมทไร้สายจะมีสายการต่อใช้งานอยู่เจ็ดเส้น จ่ายไฟให้ตัวสวิตช์รีโมทไร้สาย สายสีดำและสายสีแดง แรงดันไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ส่วนสีเส้นนี้นะครับ สีเหลือง สีขาว สีน้ำเงิน และสีเขียว จะเป็นต่อช่องสัญญาณนะครับ ส่วนสายสีดำด้านบนนะครับ จะเป็นสายนิวตัน สายต่อร่วม สายลาย และสายนิวตัน สายลาย และสายนิวตัน สายลาย และสายนิวตัน ต่อไปเรามาต่อใช้งานตัวสวิตช์รีโมทไร้สายเปิดปิดหลอดไฟกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สายสีเหลืองนะครับ ก็จะเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง สายสีขาวนะครับ ก็จะเข้าหลอดไฟหลอดที่สอง สายสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเข้าหลอดไฟหลอดที่สาม และสายสีเขียว ก็จะเข้าหลอดไฟหลอดที่สี่ ส่วนสายด้านบนนะครับ จะเป็นสายนิวตัน จะต่อร่วมกับหลอดไฟทั้งสี่หลอดนะครับ ออกจากหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง ออกจากหลอดไฟหลอดที่สอง ออกจากหลอดไฟหลอดที่สาม และออกจากหลอดไฟหลอดที่สี่ สายที่ออกจากหลอดไฟทั้งสี่หลอดนะครับ ก็จะมาต่อเข้ากับสายสีดำด้านบน สายสีดำด้านบนนะครับ ก็จะเป็นสายนิวตัน หลอดไฟหลอดที่สี่ หลอดไฟหลอดที่สาม หลอดไฟหลอดที่สอง และหลอดไฟหลอดที่หนึ่งนะครับ สายนิวตันของหลอดไฟทั้งสี่หลอดนะครับ จะต่อรวมกัน สายสองเส้นนี้นะครับ เราจะจ่ายไฟให้กับตัวสวิตช์รีโมทไร้สาย แรงดันไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ต่อไปนะครับ จ่ายไฟให้ตัวสวิตช์รีโมทไร้สาย สายสีดำนะครับ ก็จะเป็นสายลาย สายสีแดงนะครับ ก็จะเป็นสายนิวตัน จ่ายไฟให้ตัวสวิตช์รีโมทไร้สาย ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ ตัวสวิตช์นะครับ จะมีปุ่ม on และปุ่ม off A B C และ D A หลอดไฟหลอดที่หนึ่ง B หลอดไฟหลอดที่สอง C หลอดไฟหลอดที่สาม D หลอดไฟหลอดที่สี่นะครับ และปุ่ม on off กดปุ่ม A หลอดไฟหลอดที่หนึ่งก็จะสว่าง B หลอดที่สองก็จะสว่าง C หลอดที่สามก็จะสว่าง D หลอดที่สี่ก็จะสว่าง กดปุ่ม A อีกหนึ่งครั้งนะครับ หลอดไฟก็จะดับ B C และ D แยกการทำงานอิสระนะครับ จะกดหลอดที่ สาม สอง หนึ่ง ก็ได้นะครับ ส่วนปุ่ม on off ปุ่มนี้นะครับ on หลอดไฟทั้งสี่หลอดก็จะสว่างพร้อมกันนะครับ กดปุ่ม off หลอดไฟก็จะดับ หนึ่ง สอง off หลอดไฟก็จะดับทั้งสองหลอดนะครับ หนึ่ง สอง สาม off หลอดไฟก็จะดับทั้งสามหลอดนะครับ on off on off on on off กดปุ่ม on เปิดการทำงานพร้อมกันทั้งสี่หลอด กดปุ่ม off ปิดการทำงานพร้อมกันทั้งสี่หลอด กดปุ่ม A B C และ D เปิดการทำงานทีละหลอดแยกอิสระกันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจตัวสวิตช์รีโมทไร้สาย สามารถกดสั่งซื้อได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ